สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AUTOCRAZE ช่องรีวิวเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศไทยที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวของระบบอาวุธล้ำสมัยและขีปนาวุธที่ทรงพลัง อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTOCRAZE ของเราไว้ก่อนเริ่มรับชมเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่เรานำมาให้ชมอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้เราขอนำเสนอสุดยอดขีปนาวุธข้ามทวีปของจีนที่ชื่อว่า DF-41 หรือ ดงเฟิง สี่สิบเอ็ด หนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกในขณะนี้ DF-41 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM ที่ถูกพัฒนาโดยจีนโดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านยุทธศาสตร์และการป้องปรามระดับโลก โดยจุดเด่นของ DF-41 คือระยะยิงที่ไกลมากสามารถพุ่งไปได้ไกลถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะเข้าถึงเป้าหมายได้เกือบทุกจุดบนโลก ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาเหนือหรือออสเตรเลียทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในระบบป้องกันและยุทธศาสตร์ของจีน ระบบขับเคลื่อนของ DF-41 ใช้เทคโนโลยีเชื้อเพลิงแข็งแบบหลายขั้นตอน ซึ่งช่วยให้สามารถเตรียมยิงได้เร็วและลดความเสี่ยงจากการถูกตรวจจับและทำลายก่อนการปล่อยจริง ตัวขีปนาวุธสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายหัว โดยสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้มากถึง สิบ หัว ซึ่งแต่ละหัวสามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างอิสระผ่านระบบ MIRV หรือ Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายหอลายจุดในเวลาเดียวกันได้ DF-41 ยังถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวและยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถยิงจากฐานปล่อยใต้ดินหรือจากรถยิงแบบเคลื่อนที่ TEL Transporter Erector Launcher ซึ่งช่วยให้สามารถย้ายที่ยิงได้ตามสถานการณ์และลดโอกาสการตรวจจับจากดาวเทียมของฝ่ายตรงข้าม โดยตัวรถเทลมีความใหญ่และแข็งแรงสามารถเคลื่อนที่ได้ในภูมิประเทศที่หลากหลาย ในด้านเทคโนโลยีการนำวิถี DF-41 ใช้ระบบนำทางแบบอีนาทียนต์ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ความเร็วสูง และอาจเสริมด้วยระบบ จี พี เอส เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย ความเร็วของขีปนาวุธในช่วงการกลับเข้าสู่บรรยากาศสูงมาก โดยสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึงแมทยี่สิบห้า ซึ่งทำให้เป็นเรื่องยากมากที่ระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูจะสามารถสกัดกั้นได้ทัน ในมุมมองขององค์การออกแบบและโครงสร้างตัวขีปนาวุธมีขนาดใหญ่และแข็งแรง ตัวท่อยิงสามารถปรับตั้งในแนวดิ่งได้อย่างรวดเร็ว พื้นผิวของขีปนาวุธมีวัสดุกันความร้อนขั้นสูงเพื่อรองรับแรงเสียดทานมหาศาลในขณะที่ทะลุบรรยากาศกลับมายังโลก นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกรบกวนการนำทางโดยศัตรู ในเชิงกลยุทธ์ DF-41 ไม่เพียงแค่เป็นขีปนาวุธสำหรับการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังถือเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงอิทธิพล โดยเฉพาะในการเจรจาระหว่างประเทศและการแสดงศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของจีน การมีขีปนาวุธในระดับนี้เป็นการส่งสัญญาณถึงขีดความสามารถของจีนที่สามารถป้องกันหรือโต้ตอบหากถูกคุกคาม แม้ข้อมูลส่วนใหญ่ของ DF-41 จะยังคงเป็นความลับทางทหารแต่จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญและภาพถ่ายดาวเทียมที่มีอยู่ทำให้เราสามารถประเมินได้ว่า DF-41 เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทันสมัยและน่ากลัวที่สุดในโลก ด้วยพิสัยไกลความเร็วสูงความแม่นยำและความสามารถในการบรรทุกหัวรบหลายลูกพร้อมกัน มันจึงเป็นขีปนาวุธที่สามารถเปลี่ยนสมดุลด้านอำนาจในระดับโลกได้ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ DF-41 Missile ที่ AUTOCRAZE ภูมิใจนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม หากคุณชื่นชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AUTOCRAZE ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทันสมัยจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ